โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอาจจะมีเสียงลมแล้วก็เสียง บอกว่านิดนึง วันนี้เราจะมาเล่น Roblox แบบ Blox Fruits นะครับ แป๊บนึงนะผมจะอยากเอาอีกก่อน ซื้อเก้าอี้ใหม่ เราจะทำการไปกินคนกันมีคนอยู่ไหม ขอกลับโลกสองก่อนนะหรือโลกสามดี ใช่ไหมจะ กลับโลกสองด้วยคนแกล้งเยอะกว่านะครับ ตอนนี้ผมมีค่าหัวอยู่ที่2 ล้านกว่า ใช่ปะขอเอากัน ตอนนี้ผมมีค่าหัวอยู่ที่ขอดูตัวนี้นะครับขอดูไอตัวอัดคลิปนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่านาที และโอเค เริ่มไป ดึงชีวิตออกจาก น้อยมาก โอเค โอเคเราจะมา อันนี้กัน แล้วขอไป ตรงนู้นก่อน คาเฟ่ มีเวลาไม่น่าผมใช้ผลเลยเนี่ยแหละ ว่าเราจะเอาผล แสงสายฟ้านะครับไปจัดการ กับ พวกนั้นพวกคนเถื่อน มีคนอยู่ปะมีอยู่เว้ยมีคนอวดผลปะ อะไรอะผลอะไรวะ เฮ้ยผลกระจอกไง เอาลงดันนะเราเอาไปลงดันนะครับ ขออนุญาต โด โอ้น้ำแข็งว่ะเราเจอกับน้ำแข็งเลย นี่อันนี้กินไม่ได้ไม่มีผลสายฟ้าเอ้ยสายฟ้าไม่มีผลถาวร เราขอเซฟภาพก่อนนะ โอเค เก็บได้ F11 เรียบร้อย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ไม่รู้สิ มาแค่นี้เหรอ เดี๋ยวนะ มาแค่นี้มาทำไมเนี่ย นั่นสิ ถ้างั้นเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าพื้นที่ไฟล์มันน้อยเกินนะ เราขอไปแก้ไขก่อนโอเค เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไม่ได้แกล้งคนเว้ย ไอ้โมโหจังเลย นั่นสิ เอ้ยมัน อ๋อได้อยู่อันนี้มันไอ้นี่โทษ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  โทษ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 ทีโทษที ถ้าคลิปมันตัดตอนไหนก็คือ Death Morning ตอนนั้น บาดเจ็บมีปะไม่มีฮะ โอ้ย ใช่ปะ ถ้าได้หูอัดต่อนะ อัดต่อนะโอเคอัดต่อเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปโดนกับคนหมู่มากกันเลย มาดิ ก็มาดิน้องก็มาดิก็มาดิก็มาดิออกมาดิ ผ้าคลุมไปนี่มันใช้ดีป่าวะผมใช้เป็นสายผลอะ อันนี้กันเพิ่มเลือดผมชอบ มาดิออกมาดิออกมาดิ มาดิออกมาดิ เอาสายฟ้าตบน้ำแข็งนะมาดิมาดิมาดิ ขอหมด เดี๋ยวเขาตัดเป็นตอนที่สู้กันเลยแล้วกันเนาะ เฮโร่แป๊บนึงท่านผู้ชม มาแล้วมันมาแล้ว มาผมจะเอาผลสายฟ้าตบมันให้ดู ไม่ตื่นนะสายฟ้าไม่ตื่น สายฟ้าไม่ตื่น สายฟ้าไม่ตื่นโอ้ยเดี๋ยวขอตัดกันแล้วนะ หรือว่าอัดต่อละ ไปเร็วไปเร็ว ใช้ไม่ถนัดอ่ะ โอ้ยแหลก โอ้ใช้ไม่ถนัดใช้ไม่ถนัด แล้วมันผลตื่นมันอะมันตื่นปะ มันอยากเอามังกรมาตบไปไอ้น้ำแข็งนี่ตบสบายเลยมังกรอะ แต่ผมจะทำโพวี2ไม่ได้ไง มาดิอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ กูตายว่ะ ตายว่ะตายว่ะตายว่ะ อะไรครับน้องอะไรครับน้อง ชอบใช้ skill มั่วมากเลย ไม่ใช่ไม่โดนเลยอ่ะ เออไม่โดนเลย ต้องเอาปักคี สวยโดน โดนก็จัดไปดิ ตายละเจ็บไหมล่ะพี่ ผมก็เจ็บผมก็เจ็บผมก็เจ็บไม่ตายตายว่ะ โอ้ยตึงจัดโอ้โห โอ้โหตึงเกิน ผมไม่ไหวแล้วผมอยากเอามังกรว่ะแต่ว่า อะไรนะอย่างที่บอกนะ สายฟ้ามันยังไม่เต็มแต่มันลงดันไม่ได้ ไม่ไหวนะเสียหน้าไม่ได้ ชื่อคลิปเราต้องสายฟ้าตบมันนะครับ ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง อันแน่น้องพลาดแล้ว พลาดแล้วเฮ้ยแล้ว ผมอันนี้เอามายังเอามาแล้วใช่ปะ ดูคาคิก่อนถ้าไม่มีคาคิก็ตีไม่ได้ เดี๋ยวไปละ เชื่อไม่โดนว่ะ สายฟ้ากู เฮ้ยเชื่อไม่โดนเฮีย ใช่ไหมเอ้ยหลบได้เว้ย หลบได้เว้ยหลบได้เว้ย อุ้ยโดนว่ะ สวย ไม่ใช่ไม่โดน เชื่อไม่โดน skill มันปล่อยช้ามาก skill บอกเลย skill อย่าเล่นเลย อุ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไม่ได้นะ
แต่ไปสนามบินเพื่อก็ดี
โอ้ยค้างแป๊บนึง อัดแล้วปะ save โอเค อุ้ยอัด ผมทำไม่ได้ว่ะ สายฟ้าแม่งตียากจัง เฮ้ยเอาเลยเอาเลย เอาเลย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 ไม่ได้ สายฟ้าสายฟ้าต้องมาละ สายฟ้าต้องมาละสายฟ้าต้องมาละ อู้จะตาย เอาโดนอุ้ยน้ำแข็งมาอีกกูขึ้นร้อนขึ้นเย็นตายตาย combo สองผล รอดได้ไงวะอุ้ยตาย มังกรไม่เหลือผมบอกเลยให้ใช้มังกร ขอใช้มังกรได้ไหม ขอใช้มังกรได้ไหม ขอใช้มังกร ขอใช้มังกรได้ไหม เสียงจ๊อบแจ๊บไหมคีย์บอร์ดใหม่สะใจมากผมก็ โอ้ผมรู้สึกว่า ผมจะดูนี่ก่อน เอ้ยมันอัดได้หลายนาทีอยู่นะเอ้ยอัดได้เยอะกว่าอันเก่าอีก อันเก่าอัดได้น้อยใช่อันนี้อัดได้เยอะมากเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าสหมันไม่ค่อยดีว่ะ เดี๋ยวผมขอตีตัวหนึ่งจบเลย โมจิไม่มาแจมอีกโอ้โหตาย มังกรถ้ามีมังกรนี้อาจจะสู้ได้สูสีอยู่ ต้นคลิปไปสายฟ้า vs 3ผล ผลแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวคลิปจะ บอกที่หลังแล้วกัน ไม่ใช่ไม่โดนเลยเฮ้ยโมจิมีวิธีรอดครับกด skill ไอเผ่ามิงนะครับ แต่ถ้าโดนหลาย skill อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ ผมรู้ไอ้นี่ผมรู้กันไอ้นี่ของแมทคอม ข้อเสียของมันละ ข้อเสียอุ้ย4 ล้านเลย โอเคผมขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันเพราะว่า สายฟ้าผมไม่ค่อยเก่งเนาะ เนี่ยไม่ค่อยเก่งเลย skill มันออกช้าด้วย ถ้าไม่ติดว่าทำคลิปหรือ